ห้าสิบ จังหวัดที่มีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางพื้นที่บ่ายถึงค่ำวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวะตะภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝน ฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ชุดต่อไป รวมถึงแนวโน้มฝนในชุดนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง และติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำทั้งสองฝั่งเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำในขณะนี้ยังไม่ก่อตัวและพัฒนาตัวแต่อย่างใดนะครับ คาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการพัฒนาตัวจากหย่อมฝนในช่วงที่ สิบห้า พฤษภาคม จนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ จะมีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง และพัฒนาตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ฝั่งทะเลอันดามัน มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศเมียนมา หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวหันหัวทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือนะคะ มุ่งหน้าเคลื่อนตัวขึ้นสู่ประเทศอินเดีย และบังคลาเทศต่อไป ซึ่งในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยก็จริง แต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จะมีการดึงในด้านของร่องมรสุม และดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้น พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ตั้งแต่ในช่วงที่ สาม พฤษภาคม และจะหนักขึ้นอีก ยี่สิบห้า พฤษภาคม จนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม ในช่วงที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าใกล้เมียนมา และดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรง หลังจากนั้น ยี่สิบเก้า พฤษภาคม จนถึง หนึ่ง มิถุนายน หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวออกห่างจากประเทศไทย แนวโน้มที่จะทำให้ฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยลดลง จากการดึงความชื้นไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่มีแนวโน้มจะก่อตัวนะคะ ส่วนอีกลูกคือในด้านของการโชว์ของโมเดล จี เอฟ เอส นะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำอีกลูกอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งทะเลจีนใต้นะคะ แต่หย่อมลูกนี้ในด้านของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ยังไม่โชว์นะคะ ในด้านของโมเดล ในด้านของโมเดลคาดการณ์การเกิด ถึงอย่างไรก็ตามขอให้ติดตาม ในด้านของการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิดนะคะ คาดการณ์หย่อมความกดอากาศต่ำจากโมเดล จี เอฟ เอส จะเริ่มขึ้นในช่วงที่ สิบหก พฤษภาคม ดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองเช่นกันนะคะ และมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ จากตอนล่างไปตอนกลางเคลื่อนมาตอนบน มุ่งหน้าเกาะไหหลำอ่าวตังเกีย และประเทศเวียดนามทางตอนบน แต่โมเดลลูกนี้ต้องติดตามกันอยู่นะครับ ในด้านของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ยังไม่โชว์ของการเกิดนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ทั้งสองหย่อมความกดอากาศต่ำยังไม่มีการก่อตัวแต่อย่างใดในขณะนี้นะครับ ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อนนะครับ สิบแปดนาฬิกา สิบเก้า พฤษภาคม พรเจริญ สองจุดหก สร้างคอม สี่ เวียงจันทร์ สองจุดสอง อุดรธานี หนึ่งจุดเก้า บ้านธาตุ หนึ่งจุดสอง นาว่า หนึ่งจุดสอง บ้านดงสวรรค์ หนึ่งจุดสอง บ้านนาคำ หนึ่งจุดเจ็ด ขอนแก่น หนึ่งจุดหนึ่ง กาฬสินธุ์ หนึ่งจุดห้า ร้อยเอ็ด สอง พยัคฆภูมิพิสัย ศูนย์จุดแปด คอนบุรี สองจุดสี่ นางรอง เจ็ด โนนดินแดง หก หลังจากนั้นปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงบ้างนะครับ และจะเริ่มมีตกเข้ามาอีกครั้ง ในบางพื้นที่ เจ็ดนาฬิกา ยี่สิบ พฤษภาคม สร้างคอม สามจุดสาม พรเจริญ สามจุดหนึ่ง นาว่า หนึ่งจุดหนึ่ง บ้านธาตุ สองจุดหก สกลนคร สองจุดสาม ท่าแขก ห้าจุดหนึ่ง กุฉินารายณ์ หกจุดสาม มุกดาหาร สามจุดห้า ชานุมาน ห้าจุดเจ็ด อำนาจเจริญ สามจุดแปด และยโสธร สาม นะครับ ส่วน ห้าสิบ จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ก็จะมีไล่เรียงตามรายชื่อจังหวัดนะครับ ตั้งแต่ภาคเหนือยันบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ถึงแม้ว่าปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงก็ตามในช่วงนี้ แต่ก็มีปัจจัยที่ทำให้เกิดอยู่นะครับ นั่นก็คือให้ได้ของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมใต้ ปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามัน และด้านตะวันตกของประเทศไทย จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ และบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับ ห้าสิบ จังหวัด ตามรายชื่อภาคดังต่อไปนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก รวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ